นี่ครับผม โอ้โห เบิ่งพี่น้อง ป๊าด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินหอยนางรมนะครับพี่น้อง กับน้ำจิ้ม เบิ่งพี่น้อง <laughs> อันนี้สิเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับผม ครับผม หอมเจียว แล้วก็พริกเผาพี่น้อง อันนี้ครับที่เด็ด ผักกระเฉดหรือยอดกระถินนะครับพี่น้อง เวลากินกับหอยนางรมนี่มันสิหวานนะครับพี่น้อง มาครับผม มาแซ่บๆนำน้อยนะครับ มื้อนี้พี่น้องเบิ่ง โอ้โห เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง อันนี้หนุ่มน้อยสารคามกะสิเทลงเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห เบิ่งพี่น้อง ป๊าด คักปะนี่ กินแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะครับผมมื้อนี้ มาพี่น้องบัดนี้ มาแซ่บๆนำน้อยสารคามเบิ่ง โอ้โห คำแรกแหกออกมานะครับผม หวาน พริกเผา ผักกระเฉดหรือผักกระถิน กินกับหอยนางรม โอ้ พี่น้อง มันสิหวานนะครับผม นี่ครับผม เราก็เอาใส่เลยนะครับพี่น้อง ใส่แล้ว นี่ครับผม เบิ่งพี่น้อง ใส่ละ โอ้โห <laughs> เยิ้มๆเลยนะครับผม โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่นะครับผม หอยนางรมเฮาพุ้นนะพี่น้อง เทใส่เลยนะครับผม โอ้ มาครับผม อันนี้ อะไร ไปพี่น้อง เบิ่ง ตัวจัมโบ้เลยนะครับผมเนี่ย โอ้ น้ำจิ้มนี่ โอ้ พอดีเลยนะครับผม แต่เป็นหอยนางรมเนี่ย น้ำจิ้มก็ต้องจัดๆจักหน่อย จัดๆเด็ดๆ เบิ่งพี่น้อง เอา นี่ครับผม กระถิน หวานแฮง กินกับผักเกษตร เบิ่ง <laughs> หอยนางรมนี่ก็สดๆ เลยนะครับผมเนี่ย เบิ่งพี่น้อง มักคักหนุ่มน้อยสารคามหอยนางรมเนี่ย ไปทะเลยามใดก็จัดมาก่อนเลยพี่น้อง หอยนางรมกับกุ้งแช่น้ำปลา เทลงแบบ ผักเกษตรก็สิเหมือนผักเกษตรพี่น้อง <laughs> คิดพ้อบ้านเด้ครับผม ผักเกษตรอยู่บ้านพี่น้อง มีนำข้างทางบ้านเฮาเนาะครับผม โอ้ หลายแฮง นัวคักอีหลี เอา ใส่จักหน่อย พี่น้อง บ่เผ็ดบ่กิน หนุ่มน้อยสารคามก็ได้ ใส่ลงไปโลดนะครับผม มันจั่งเข้มข้น มันจั่งนัว ใส่ลงไปหลายโลด เบิ่ง นี่ครับผม ใส่แล้วก็คุยเอาคำใหญ่ๆ นะครับผม เอา หวานแฮงผักเกษตร มีความหอมของพริกเผา แล้วก็หอมเป็นยิบๆ พี่น้อง เวลาหยำเป็นงึบๆ ผักเกษตรหวานๆ พร้อม อู้ แซ่บนัวคักนะครับผม นี่ครับผม พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง <laughs> ก็ยังว่าหนุ่มน้อยสารคามมาคักแม่นหอยนางรมนะพี่น้อง ครับ แซ่บนัวคัก หวาน ผักเกษตร เอามากินกัน มันเข้ากันเลยนะครับพี่น้อง คลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ได้หอยนางรม <laughs> หอยนางรมแซ่บๆ นัวๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ